สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมารีวิวเล่น Roblox ค่ะนี่เราจะเล่นเกม Brookhaven ตอนนี้เรา อยากจะเปลี่ยนตัวหน่อยค่ะ รอกันแป๊บเดียวค่ะ เดี๋ยวเขามากัน
งานที่น้องใช้
ลากันนะคะ งั้นพี่ขอไปเข้าเกมนี้ก่อนได้ไหม
ไหน
รอแป๊บเดียวค่ะ เกมแรกก่อนได้ไหม
ไหน
เนี่ย พี่ขอเข้าเกมนี้ก่อนได้ไหมน่ะชุดคาตาล็อก
มา
พี่จะไปซื้อของ เฮ้ยทำไมพี่เป็นตัวนี้อ๋อพี่ซื้อชุด อ๋อพี่จะซื้อพิซซ่า
เนี่ยเราใช้มันคือว่าของเรา
โอเคค่ะเราจะเข้า Brookhaven แล้วค่ะ น้องครับน้องของฉันทำอะไรอยู่ไม่รู้
เดี๋ยวแต่งเป็นอดัม
นี่ วันนี้เราจะมาตักอดัมตับเป็ดกันเลยค่ะ เพราะเราจะไปปล้นบ้านเพื่อน
แต่งอดัมไม่เป็นหรอ
โอเคเราแต่งให้น้องกันนะคะ
น่าเอาผิวดำ
ไม่
ผิวดำ
แป๊บเดียว นี่เริ่มเหมือนแล้ว ก็จะเหมือนไปแล้วให้มันได้ ทำไมต้องเป็นอดัมผู้หญิง ไม่อดัมเขาจะเป็นอย่างนี้ตลอด
อ๋อเขาเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
เฮ้ยมันไม่เหมือนกันพี่ต้องจอยน้อง แค่นั้นน้องรอพี่ก่อนเพราะพี่ยังไม่อยู่ พี่ไม่อยู่ เนี่ยพี่ไม่มี เนี่ยแป๊บเดียวแป๊บเดียวเสียไปแล้ว
เหมือนจะ
กินอะไร
ไม่
ไม่รู้ว่าลอง แต่ไม่รู้
เออ
พี่อดัมเขียนยังไงนะ
อยากไปตลาด
พี่
นั่นไงเขาไม่รู้เมื่อป้ากำลังจะ
ไม่เหมือน
น้อง
ออกไปเข้า
เลย
อย่าพี่จอยน้อง
ปากซอย
ป้าไหน
ป้าป้า
ออกค่ะ
แจ็คหรือจอน
จอน
ไปทำอะไร
ไม่รู้
จอยน้องเลยค่ะ
พี่ทีละ
มันไม่ห่อใหญ่
แล้วพี่เข้า
ทำไม
มากอ่ะ
ร่มน้องแล้ว
อดัมมันเป็นอย่างนี้นะ
เข้าเช้า
พี่เข้าร่มน้องแล้วน่ะ
ไอ้พี่
สั่งเที่ยงมาบ่ายสอง
ทับหนูนะ
ใช่เราทำน้องอยู่
มาเกิดก่อนออกมาก็เลยต้องใส่นี่มา
พี่เดินหนูเป็นอย่างนี้พี่เดิน
พี่ก็เป็นอย่าพี่ขอแต่ง
เขามาส่งเช้า
เดี๋ยวเราจะแต่งเป็นอดัมเดี๋ยวเราโชว์ตอนเราแต่งเสร็จ แต่ตอนนี้เรา
หิวอ่ะ
กระโดด
กินไหม
มาเลยกินก่อนได้ไหม
อ่าไม่ชอบไม่ชอบของแบบนี้
สอง
เราจะเล่นเบบี้อย่าพึ่งเรายังไม่เล่นเดี๋ยวเราขอ
คือจน
สาม
แต่งเป็นอดัม
ไม่อยากกินไข่เจียวแหนม
สี่
เอ้าแอบวิดีโอไว้เหรอ
ได้สี่อันแล้ว ห้า
อืม
หก
ไอจังหวะที่เดินเมื่อกี้น่าจะเป็น อยากกินส้มตำ
นี่เราแต่งเป็นอดัมเสร็จแล้วลูก
หนูได้ หกแล
พี่แจ็คอ้
ว
นี่เราแต่เก็บไข่กัน
อกไปข้างนอกนะ
หนูได้
พี่แจ็ค
ห
หก
ออกไป
นึ่ง
ซื้อเบียร์กูว่าแล้วก็ทำเป็นเดี๋ยวหาที่จอดรถ
สอง
จริงๆกูบอกให้ไปหาที่จอดรถแต่เขาก็จะทำเป็นแบบว่าไปซื้อ
เจ็ด แป
สา
เอ้ย
ด
ม
เขาจะบอกว่าเขาไปหาที่จอดรถ
สี
เก้
มันคือ
่
า
อะไรไม่รู้ลอง 4%
ห้า
ธรรมดาจ้ะ
พี่แต่หนูได้เก้าอันแล้ว เก้า
ห
แต่หนูได้เก้า
ก
หนูไม่เปิดพัดลมกันนะลูก
เจ็ ด
เปิดตรงไหนอ่ะนี่บ้านใครอ่ะ
เจ็ดแล้วก็ 8
เก้า
9 10
แล้วพี่เจอตรงไหน พี่เจอตรงไหน
ทางด่วนขึ้นฟรีอย่างดีเลย
ไม่ได้
จริง
เอาไม่ก่อนไม่ก่อน
ไหน
จริงจ้ะ
ไม่เจอ
นี่ไงไม่เห็นเนาะ อ๋อ ไปเลยเว้ยต่อไปเราไปทำกัน
ไอ้หนูลูก
ยอมรับ
ตัวแห้งแล้วอ่ะลูก
ที่มีเพื่อนใหม่เพราะเพื่อนขอเป็นเพื่อน
กว่าพี่หนูจะมาลูก
นี่ต่อไป
ไม่กินเหล้า
easy สีฟ้าฟ้า
นั่นมันเธอ
หนึ่ง
คนลดความอ้วน
พี่เป็นสีฟ้าแล้วนะ สองน้องพี่ว่าไม่พี่ว่าพี่ไม่
อ๋อไม่ได้ฟังลูก
พี่ว่าพี่ไม่เป็นอดัมดีกว่าเพราะว่า
เดี๋ยวเข้าไป
พี่จะทำเป็นแบบ พี่จะสร้างห้องรัก ในบุ๊คเคเว่น เราไม่เป็นอดัมนะคะเก่ง
สาม
อ้าวมาถึงก็เล่นกันเลยเหรอ
มาถึงก็เล่นกันเลยเหรออะไรเธอเป็นคนให้เขาเล่นค่ะ
ใช่ไง
เออ ป้าหิว
ป
ถ้าหนูเจอด้วย
อ่ะ
ย่าไปซื้ออยู่อ่ะ
หนูต้องเล่นตัวใหญ่ๆก่อนเพราะหนู
ย่าไปซื้ออะไร
ในตลาดกระเทียม
เจอ
ตลาดปากซอยหรือกระเทียม
เนี่ย
กระเทียมเหรอ
ไอ้กระ
อยากไป
น้องพี่
โทร
อ่ะ
ว่าน้องเปลี่ยนเถอะน้องไม่
บอกโทรหาโทร
บอกแล้วเมื่อกี้เขา
ต้องเป็น
หนูอยาก
กำลังออกไป
อดัม
เป็น
เขาไปแล้ว
น้องก็เป็นไปคนเดียวไป ไม่เป็นนะ
โทรหาดิเขาไม่มีเสบียงอาหารเลย
ว่าแต่ถ้ามีเพื่อน
ก็อยากไปซื้อส้มตำอยากไปเดินแบบเรื่อยเฉื่อยของปอยอะไรเงี้ย
เป็นหนูจะเข้าด้วย ขาวด้วย
โทรบอกเขาสิ
เอ๊ะ บอกว่าอยากเดินเองเรื่อยเฉื่อย
โทรบอกเขาสิ
เอ๊ะ ไม่เธอขี่มอเตอร์ไซค์ไปด้วยกันเลย เดี๋ยวฉันอยู่กับน้องเอง ไม่เขาขี่ไปได้อย่างเดียวถ้าการที่จะขี่มอเตอร์ไซค์คือไปซื้อเบียร์ได้เท่านั้น
มาก
แล้วตกเหม็นว่ะ
ปิดประตู
ใครตดวะ
แล้วตกใจอะโด
โอ้ไอ้เหี้ย จาน
อ๋อ
แล้วหน้าหันหลังใส่โด
โอ้โห หูแรงพอดีเลย
หนูได้หกอันแล้วนะ
ในรัศมี
เดินไปดอยสิ
เจ็ด
หยุดหยุดหยุด
ไม่ใช่หยุดหยุดหยุดนะหยุดเธอ
นี่อะไรเป็นตัวนี้นั่งไหม
จะมายืนตรงนี้แล้ว
ไม่เอา
เราจะไปสร้างห้องลับกัน
โล
ป้ามายืนตรงต้นลม
หาใครด้วย
เราจะบอกว่ามันยังไม่หายไปนะมันยังอยู่ในกางเกง
เอาแล้วยังเงียบ
เฮ้ยทำไมไฟดับ
กินแล้วไงที่ยืนกินอยู่ท้ายรถไง
ไม่ใช่ไปไหน
นั่นไง
ไม่มีเพื่อนทำอะไรหนู
อ๋อพี่เงียบลืมไปเรียกเงียบเฉยเลย
เอารถไปจอด
เรายังไม่กล้าสร้างเพราะว่ากลัวเพื่อนเห็น
แทนรถกู